มันสายเกินไปแล้วจริงๆหรือ นักจิตวิทยาชื่อดังซิกมันด์ ฟรอยด์ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์สามารถปรับตัวและเติบโตได้ตลอดเวลาในทุกช่วงวัยของชีวิต สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของมนุษย์ก็คือการปรับตัวและเติบโต ไม่เพียงในช่วงที่เรายังเด็ก แต่ มนุษย์สามารถปรับเปลี่ยนและพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาทุกช่วงวัย แม้ว่าจะ อายุเยอะแล้วก็ตาม คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของคุณได้ในทางกายภาพ คุณสามารถขยายการเชื่อมต่อระบบประสาท โดยการเสริมสร้างสิ่งที่มีอยู่เดิม และการกำจัด การเชื่อมต่อที่ไร้ประโยชน์ คุณสามารถปรับเปลี่ยนสมองของคุณได้อย่างแท้จริง เรียนรู้พัฒนาลงมือแก้ไข เพื่อที่ให้สิ่งต่างๆดีขึ้น ดังนั้นถ้าหากการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วทำไมพวกเราหลายคนยังคงติดอยู่กับสมองเดิมๆล่ะ ในฐานะนักจิตวิทยา ได้กล่าวว่าบางทีโศกนาฏกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุคของเราก็คือเสรีภาพที่เป็นไปได้ แต่เราปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยยึดติดอยู่กับร่องรอยเดิมๆ เราต้องการที่จะมีความสุขและผ่อนคลาย ต้องการที่จะเสี่ยง ปรารถนาที่จะเป็นตัวของตัวเองและเปิดกว้าง แต่บ่อยครั้งที่ความกลัวและความลังเลสงสัยฉุดรั้งเราไว้ เรากลัวจะไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของเราได้ เราลังเล สงสัย คลานแคลงในตัวเอง ไม่ศรัทธาในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง สร้างความแตกต่างอะไรได้ เรายังคงยึดติดกับความคิดที่ว่ามันสายเกินไปแล้ว เราอายุเยอะมากแล้ว เราแก่เกินไปแล้ว เราเรียนรู้น้อยไปแล้ว เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ของความสามารถทางระบบประสาทนี้ สามารถนำเสนอมุมมองใหม่ๆอย่างสิ้นเชิง มันพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเปลี่ยน ที่จะเติบโต ที่จะเรียนรู้และพัฒนา คุณไม่ต้องเอาอายุหรือข้ออ้างใดๆ มาเลี่ยงเพื่อที่จะบอกว่าเราไม่สามารถเติบโตและเรียนรู้ได้อีกแล้ว คุณมีทางเลือกที่จะพัฒนาและเรียนรู้มากกว่าที่คุณคิด มันไม่ใช่เป็นการสับสวิตช์ที่จะปิดความไม่ดีและเปิดความดีให้สว่างไสวได้ทันที การเปลี่ยนแปลงต้องอาศัยความมุ่งมั่น การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การมีวินัย ต้องอาศัยการปฏิบัติฝึกซ้ำๆในแต่ละวัน ในสิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ก็แค่นั้นเอง มันเป็นไปได้ ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการปฏิบัติ การฝึกฝนเราจึงเติบโต ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ มีการทำตารางชีวิตของเรา มีเป้าหมายสำคัญที่จะมุ่งมั่น พัฒนา ปรับปรุง เพื่อทำให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อย่างน้อยๆ เราควรจะทำในเรื่องที่เราต้องการทำเนี่ยให้เกิน 21 วันขึ้นไป มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนปรับตัวเองค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนมันเริ่มเป็นนิสัย เอาง่ายๆเริ่มจากการแค่การตื่นเช้า เราอาจจะเริ่มต้นตื่นเช้าสัก ตี 5:30ซึ่งปกติเราจะตื่น 6:30หรือ 6 โมง ถ้าการเราปรับเปลี่ยนเรื่อยๆสักประมาณ 21 วันจนถึง 1 เดือนหลังจากนี้สวิตช์ในร่างกายของเรามันก็จะค่อยๆปรับตัวเองให้เรียนรู้ว่าเราควรจะต้องตื่นเวลาใด เมื่อรู้วิธีการดังนี้แล้วมันก็ไม่ยากก็แค่คุณแค่ลงมือทำมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อที่เราจะสามารถไปยังเป้าหมายที่เราคิดเราจะทำ เพียงแค่คุณกล้าคิดกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงความสำเร็จก็เริ่มต้นขึ้นโดยก้าวที่1แล้วหลังจากนี้ค่อยๆคุณค่อยๆปรับค่อยๆพัฒนาถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนิสัย การปฏิบัติการทำงานวินัยต่างๆมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาสิ่งที่ไม่ดีค่อยๆปรับนิสัยของมันตัดมันออกไปจากวงจรชีวิตอย่างเช่นการดูซีรีส์การ ทานแอลกอฮอล์สิ่งอะไรต่างๆที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราพอเราตัดปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็จะลด รายจ่ายของเราลงแล้วเมื่อเราพัฒนาตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็ตามมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้มากขึ้น ดังต่อไป จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันไม่ใช่ว่าสายเกินไป มันมีแต่คำว่า เราต้องทำให้เต็มที่ ในสิ่งที่เราต้องการก็แค่เท่านั้นเองแล้วทุกๆอย่างก็จะเข้ามาหาเราเอง ลองดูนะครับอาจารย์ก๊อปปี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนและมั่นใจว่าทุกๆคนทำได้ เริ่มจาก small win ง่ายๆในสิ่งที่เราค่อยๆทำอาจจะแบบอย่างเช่นตื่นเช้าเนี่ยเรื่องง่ายๆการออกกำลังกาย หรือการทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆและหลังจากนี้ชีวิตเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ลองทำดูสักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับแล้วเรามาบอกผลกันว่าทุกๆคนมีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็อาจารย์ก๊อปปี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนประสบผลสำเร็จในชีวิตหรือสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจำไว้นะครับว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปทุกๆคนทำได้ครับสวัสดีครับ